สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะ โอ้วันนี้มาในชุดผมยาวนะคะ ผมยาวสูงดีสูง ผมยาวนะคะ ผมใส่ผมยาว ลองใส่ดูนะคะ เพราะว่า อัน เขาบอกว่าวันที่29เนี่ยคุณแม่จะไปลำนะ ไปลำนะ เขาบอกว่าต้องมีผมยาวถึงจะลำได้เราก็ใส่ตรงเนี้ย คุณแม่เลยลองมาใส่ดูว่ามันคืออยู่บอนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ แม่สวยไทยนิยมครามสวยก็จะ <coughs> มาแบ่งปันกระเป๋านะ กระเป๋าแล้วก็ กระเป๋าปะสวยๆเลยมาใหม่นะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันนี้นะคะคุณแม่ไม่ได้ยกกระเป๋านานแล้วนะ วันนี้ก็ตั้งใจมายกเนาะจ้ะ เป็นกระเป๋าสะพายปะนะคะใบใหญ่นะสวยๆเนาะ มีด้านหน้าด้วยนะคะมีซิป เป็นกระเป๋าปะนะคะเนี่ย380วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ คุณแม่โปรโมชั่นท่านอยู่ที่250 บาทเท่านั้นเองนะคะ250 บาทสวยงามมากเลยนะ เป็นกระเป๋าใบใหญ่ปะนะเนี่ย380โปรโมชั่นท่านอยู่ที่250 บาทนะเป็นงานปะ เป็นคามล้วนๆงานปะนะราคาส่งก็250แล้ว แต่วันนี้คุณแม่โปรท่านอยู่ที่250ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีค่ะ มีลายสวยๆเลยนะคะมีลายสวยๆเลย เป็นกระเป๋าปะสะพายนะคะนี่สวยมาก มีสะพายตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีซิปด้วยนะอย่างดีเลย เป็นกระเป๋าผ้าครามนะคะเป็นกระเป๋าผ้าคราม นะคะท่านสามารถ F ได้เลยนะ F ได้เลยนะคะ F มาได้เลยกระเป๋าปะนะคะ กระเป๋าปะสวยๆเลยนะ กระเป๋าปะสวยๆนะคะ ท่านสามารถ F มาได้เลยนะ กระเป๋าปะสวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ F มาได้เลยนะคะ ค่ะ จะมีคล้ายๆกันแต่เป็นกระเป๋าป่าทุกใบเลยจากราคา380วันนี้คุณแม่สวยโปรโมชั่นท่านที่250 บาท ใบใหญ่นะคะใบใหญ่ๆเลยนะ ใบใหญ่ๆเลยนะใบใหญ่ๆเลยเห็นไหมเป็นผ้าคามทั้งหมดเลยนะเป็นผ้าคามทั้งหมดเลยนะคามทอมือทั้งหมดเลยนะ นี่สวยๆเลยนะ สวยๆเลยใส่ของได้เยอะนะใส่ของได้เยอะมากเลย ค่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งใบนะคะ ในราคาโปรโมชั่น250 บาทจ้ะ พวกนี้เป็นงานปะนะชาวบ้านเย็บนะกว่าจะเย็บได้นะคะใช้ เวลามากเลยนะคะแต่ขายถูกถูกนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่นะคะใบใหญ่ใบสวยใบหนาเลยนะ250 บาทเท่านั้นเองจ้ะ แล้วทีนี้คุณแม่ก็มี กระเป๋าตอนนี้แพงมากเลยนะคะ มีแค่2 ใบ แพงมากเลยเป็นกระเป๋า งานฝ้ายเขียนมือทั้งหมดเลย ตัวนี้ราคา850แต่วันนี้คุณแม่โปรให้ท่านอยู่ที่ใบละ700นะคะ มีซิป แล้วก็มีถุงใส่แล้วก็มี ซิปด้านในด้วยนะคะ มีซิปด้านใน ทำยากนะคะมี2 ใบ มี2 ใบเท่านั้นเองค่ะ เป็นงานปะของชาวบ้านลงมาจากภูเขา เขาบอก6 เดือนเย็บได้1 ใบ เป็นงานปะฝ้ายเขียนมือแท้ๆเลยนะมีแค่2 ใบจ้ะ มีแค่2 ใบ ด้วยตัวเองไปเห็นนะคะชอบมากก็เลยเอามา2 ใบ น้องก็บอกว่าขายใบหนึ่ง850แต่วันนี้คุณแม่ก็มาโปรให้ท่านนะคะใบละ700ค่ะ ใบละ700 บาทมีอยู่2 ใบ สายสีทองกับสายสีบูยีนนะคะ เนี่ยสวยมากสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยเอฟได้เลยนะคะใบละ700ใบละ700มีแค่2 ใบเท่านี้จ้ะ มีแค่2 ใบเท่านี้ ทำยากยากเป็นฝ้ายเขียนมือทั้งหมดเลยนะ แล้วคุณแม่ก็มี นี่กระเป๋าสะพายตัวนี้มาใหม่ ใบใหญ่นะใบใหญ่ใบยาว ใบใหญ่ใบยาวแต่โปรอยู่ที่250ตัวนี้ทำมาใหม่นะ มีซิปข้างหน้าด้วยนะมีซิปข้างหน้า มีซิปข้างหน้าอย่างดี มีซิปข้างหน้าอย่างดี250 บาท เนี่ยเย็บมาใหม่ๆเลย เย็บมาใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ ใบละ250 บาทจ้ะ อันนี้เหลือใบเดียว นี่เหลือใบเดียว150ตัวนี้250ตัวนี้ก็มีซิปข้างนอกเหมือนกัน แต่ใบจะ เรียวกว่านิดหน่อยนะคะ150 250จ้ะ ตัวนี้ก้นมันจะกว้างเนาะ ตัวนี้ก้นมันจะไม่กว้างเท่าไหร่ ก็เลยถูกลง150 บาท150 บาทกับ250 บาทนะจ๊ะ150 บาทกับ250 บาท เอากระเป๋าปะลงมาให้หมดก่อนเนาะมีเยอะ เพิ่งเย็บมาใหม่ๆมีเยอะ อันนี้ก็เหลือใบเดียวไม่มีใครมาเอฟสักที500 บาทจากใบนี้500 บาทเป็นกระเป๋ากีตาร์ใช้ดีมาก500 บาทนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าปะจ้ะ กระเป๋าปะสวยๆ อันนี้ใบเล็กกว่า250เหมือนกัน เนี่ยใบเล็กกว่าแต่250เหมือนกัน เมื่อกี้ใบใหญ่นะ ใบใหญ่นะคะแต่มาขายถูก อันนี้ใบเล็กกว่าแต่250เหมือนกัน ชาวบ้านทำมาเล็กใหญ่ขายราคาเดียวกัน เนาะค่ะเล็กใหญ่ขายราคาเดียวกัน อันนี้เป้แบบแม่ใช้ ใบหนึ่งขายอยู่800ตอนนี้โปรอยู่ที่500คุณแม่ใช้ก็จนเก่าจนงอกหมดแล้ว เนี่ยถ้าปีใหม่ยังไม่มีใคร F คุณแม่ก็จะเอาไปใช้เองละเพราะใบเก่าใช้มา 4-5 ปีทนทน ทนมากดีมากเป็นกระเป๋าเป้นะคะ ดีมากทนมาก เหลือใบเดียวสุดท้าย500 บาท เย็บอย่างดีก็เลย500ถ้า ตรุษจีนยังไม่มีใคร F คุณแม่จะ F ไปใช้เองนะ แล้วก็เป็นย่ามตัวนี้จ้ะ ย่ามตัวนี้อย่างดีนะคะ150 บาทจ้ะ150 บาทนะคะย่ามตัวเนี้ย สวยๆเลย150 บาท F ได้เลยนะคะ F เป็นของฝากตรุษจีนมีเยอะๆนะ F ได้เลยนะ F ได้เลย แล้วก็คุณแม่มี กระเป๋าย่ามเราก็เยอะยังขายดีๆอยู่นะ เยอะๆขายดีๆอยู่นะคะกระเป๋าย่าม ขายดีอยู่นะคะ มี FC มาซื้อหน้าร้านเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีกระเป๋าน้ำเต้าทองนะ จาก199เหลือ130นะซื้อเป็นของฝากได้เลยนะ130หมวกนะ หมวกเลยอยู่2ใบลูกกำพร้าพ่อแม่ยั่งเบิด ลูกกำพร้าพ่อแม่ยั่งเบิดก็คือว่าใส่ได้2ด้าน จากราคา700กว่าบาทเหลือใบละ200ส่งฟรีด้วยนะคะ เนี่ยสวยๆเลยนะ ส่งฟรีเลยนะ ส่งฟรีเลย ทีนี้คุณแม่จะยกกระเป๋า เป้หลังใบใหญ่990เหลือใบละ700ค่ะ990เหลือใบละ700นะคะใบใหญ่เป้หลังนะ เพิ่งเย็บมาใหม่เลยนะคะเพิ่งเย็บมาใหม่ เพิ่งเย็บมาใหม่ค่ะ ผ้าเป็นสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ผ้าเป็นสีตะกอลายลูกแก้วซิปแยกได้ด้วยสวยมาก ซิปแยกได้ด้วยสวยด้วยนะคะจาก990เหลือใบละ700ค่ะ เยอะเลยนะคะเพิ่งเย็บมาใหม่ๆ จากใบละ990เหลือใบละ700นะคะ เนี่ยสวยๆเลย ลายใหม่มาใหม่ ใช้ทนใช้ดีนะคะวันนี้ยกคลิปกระเป๋าอย่างเดียว นี่ค่ะ ใบละ700 บาท ใบใหญ่นะคะสวยๆเลยเพิ่งเย็บมาจากเพิ่งเย็บมา นี่ค่ะเพิ่งเย็บมาใบใหญ่ ใบละ700มีใบละ500ด้วยนะ มีใบละ500 500เหลืออยู่2ใบค่ะ500ก็ใบใหญ่เหมือนกันแต่ว่าลองตัวนี้นิดหน่อยนะ ลองตัวนี้นิดหน่อยนะอันนี้500บาทมี2ใบ ลายหางปลาวาฬด้วยนะ แล้วก็ อ๋อนี่ไง500บาทมี2ใบ ลายหางปลาวาฬ แล้วก็กระเป๋าตัวนี้นะคะกระเป๋าตัวนี้ คาราบาวใหญ่งานปัก งานปักนะคะใบละ600บาท งานปักคาราบาวใบใหญ่ใบละ600บาท สำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยก็ต้องกราบขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แต่งตัวบ้องๆใช่ไหมคะเดี๋ยวผมยาวเดี๋ยวผมสั้นใช่ไหมคะ ทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวนะคะ วันนี้คุณแม่ลงคลิป2คลิปนะคะท่านเข้าไป F ได้เลยนะ ท่านเข้าไป F ได้เลยนะ ทุกวันคุณแม่จะลงคลิปตอนเย็นๆนะตอนกลางวันก็จะจัดของแล้วก็ขายของนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีลูกน้องนะคะทำเท่าที่ทำได้นะ อาจจะ เที่ยงคิดเงินให้กับท่านพอแม่สวยคิดเงินเสร็จปุ๊บ ท่านก็โอนเงินคุณแม่ก็ส่งปั๊บเลยนะ เราขายด้วยกันแบบ ขายแบบพี่แบบน้องนะคะไม่ต้องเร่งรีบนะไม่ต้องเร่งรีบ ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆขายไปนะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยต้องกราบขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ชอบผ้าพื้นไหนชอบกระเป๋าใบไหนนะแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ081จ้า3804338แม่สวยสกลนครนะคะกราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะ